เร่งอีกจักหน่อยก็ได้มันเร่งเบาอยู่ บีบเลี้ยวเราคนมาทางทางซ้ายเลยเด้อบีบทางขวาเราคนมาทางซ้ายเลย เออ ง่ายเพราะกันเข้าใจเฮ็ดแล้ว
ไอ้มันก็ซ้ำไถธรรมดาล่ะ
เออ เออ
ก็ซ้ำเฮาไถธรรมดา
ไอ้หนุ่มรถไถเนาะครับ สิมาปั่นข้าวให้นาอยู่ข้างๆกันนี่พอดีเห็นผมไถ ว่าเป็นตาไถดีก็เลยมาลองเบิ่งนะครับรถไถจอดอยู่หั่น ถ้าเพิ่นหว่านข้าวเพิ่นหว่านข้าวบ่ทันแล้วก็เลยเห็นผมไถก็เลยมาลองไถลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดว่าซั่นว่า มือใหม่ครับบ่บ่ทันบ่ทันได้จับรถไถเดินตาม โดนแล้ว อาจสิเคยไถมาอยู่แต่ว่าโดนแล้วนะครับบ่ได้จับอีกบัดนี้ก็เลยมาลองไถเบิ่งบัดนี้ ก็ไถง่ายใช้ง่ายล่ะครับผู้ใดเคยไถหรือว่าบีบเลี้ยวเป็นก็ใช้ได้เบิดครับเพราะว่าตัวนี้มันมันใช้งานง่าย อันนี้ก็เพิ่งเริ่มไถร่องกลางได้ประมาณสองรอบเนาะครับเพิ่นเพิ่งหว่านข้าวแล้วมื้อนี้มาหว่านพร้อมกันสามเจ้านาอยู่ใกล้ใกล้ๆกันนี่ครับ พอหว่านของผมแล้วเพิ่นก็สิย้ายไปหว่านให้อั่นรถไถใหญ่ปั่น แล้วก็จั่งสิคืนมาหว่านให้ผมอีกไร่หนึ่งที่เหลือบัดนี้ก็สิไปหว่านอีกเจ้าหนึ่งอั่นอยู่ข้างกันนี่พอดีเพิ่นเอาห้องห้องเต้มานั่งนะครับห้องห้องเต้มานั่งไถเดี๋ยวผมสิไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเป็นเป็นคลิปหลังเนาะครับจั่งสิถ่ายให้เบิ่ง คลิปนี้เบิ่ง เอกดัมซิ่งไถไปก่อนเนาะครับมือใหม่ครับ
เออ
พี่น้องก็สิเห็นเนาะครับว่าผานที่ไถอยู่นี่เป็นผานสิบแปดเพราะว่าผม อั่น ผานสิบห้านี่ผมบ่ใช้แล้วเนาะครับ ผมใช้ผานสิบแปดไปเลย ไถง่ายไถดีครับผานสิบแปดนี่รับประกันเลยว่าใช้ดี ถ้าแรงรถผู้ใดถึงนี่จัดเลยครับผานสิบแปดนี่ไถดีชัวร์ครับ